สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่อง
ับ
บิวตี้ ชาแนล ตามเคยค่ะมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตอาการคุณพ่อให้ฟังนะคะพี่น้องก็คือว่าหลังจากที่เราบ่ได้ลงคลิปประมาณ สองสาม มื้อเนาะ
มันสามนาทีมื้อ
จากคลิปก่อนนั้นที่ว่าเราเว้าเรื่องหยังวะคลิปก่อน
อัปเดตอาการคือกัน
อัปเดตอาการ
ว่าเป็นหยังเลา เอ่อ คือได้ไปอีก
เออคือได้เข้าโรงพยาบาลเนาะเออเรื่องคลิปล่าสุดนะคะก็คือคลิปเอ่อเราบ่ได้ถ่ายหนูก็บ่ได้ถ่ายนะคะพี่น้องคือบ่มีเวลาคือเมื่อกี้นี่ก็พยาบาลเพิ่นก็ย่างเข้าย่างออกดูก็คือแบบ
คนเข้าออกดู๋ครับ ชั่วโมงหนึ่งบ่ต่ำกว่าสี่ห้าเทื่อ
อืม แล้วทีนี้เราก็บ่ได้มีเวลาถ่ายเนาะก็ก็เลยว่ามื้อนี้ก็ถือโอกาสนะคะถือโอกาสถ่ายคลิป
ถือก็ถ่ายคลิป
ฟ้าวถ่ายฟ้าวแล้วพี่น้องฟ้าวเว้านะคะก็คือว่าพ่อน่ะเพิ่นได้แยกมาอยู่ห้องแบบว่าแยกโรคเนาะได้อยู่ห้องห้องเดี่ยวห้องแยกโรคนะคะเพราะว่าที่แรกเพิ่นก็อยู่ห้องรวมนะคะบัดทีนี้เพิ่นก็ได้แยกออกมา
อืม อ๋อแม่น ห้องเดียวของแยกโลก อืม
คือว่าหนึ่งเลาติดเชื้อในปอดแล้วก็หรือหรือว่าอ่าอาจจะติดในกระแสปัสอันสายปัสสาวะนะคะเพราะว่าคือเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นบอกมาสองอย่างนี้บ่อย่างใดก็อย่างหนึ่งเพิ่นว่านั่นนะเพิ่นว่าเพิ่นเอาเหี่ยพยาหมอนั่นเพิ่นเอาอั่นเหี่ยวพ่อไปตรวจเพิ่นบอกว่ามันมีเม็ดเลือดขาวหรืออิหยังสักอย่างนี่ล่ะ
เหี่ยว แม่น อืม เออ เม็ดเลือดที่มันเป็น ที่มัน
เม็ดเลือดขาวมันเป็นเป็นแบบว่าเออมันเป็นกับเกี่ยวกับเชื้อโรคคือ
เกี่ยวกับเชื้อโรค เดี๋ยวนี้เลา อั่น ใช้ยาตัวที่แรงที่สุดแล้ว
ยาฆ่าเชื้อ
ในประเทศนี้ คือยานี่ตัวนี้เป็นยาชิ้นสุดท้ายที่มันแรงที่สุดที่ ที่จะมาช่วย อั่น
ลดไข้เพราะว่าคุณพ่อไข้ไข้ขึ้นแบบว่าเดี๋ยวก็ดีแหน่เดี๋ยวก็ขึ้นแบบว่าไข้เลาคือเอาง่ายง่ายว่ามันบ่เซาแม่พี่น้องมันคือแบบว่าไข้ตลอด
อั่น ลดไข้ลด อืม แม่น มันเกิดมาตลอด บาง เซา เซาคราวหนึ่ง มื้อหนึ่งนี่เป็นบ่ต่ำกว่าสี่ห้ารอบ
แม่น
เซาปั๊บเป็นปุ๊บ เซาปั๊บเป็นปุ๊บ ประมาณนี้นะ มันก็เลยแบบบ้านเลา เลา เลาดื้อยาแล้วบาดนี้
แม่นเลาก็เป็นเชื้อดื้อยาก็เลยต้องแยกห้อง
แล้ว อืม ต้องแยก ยาตัวนี้เพิ่นก็บอกหว่างล่าสุดนี่แหละว่าเป็นยา คันยาตัวนี้ช่วยบ่ได้แล้วก็ ก็เบิดยาที่สิรักษานะความหมาย
แม่นก็คือไข้คันไข้เพิ่นบ่ลงหรือว่าไข้เพิ่นบ่เซาคือ
อืม อืม แม่นเป็นยาที่แต่ว่ายาตัวนี้ก็รู้อยู่ว่าผลมัน
คือก็ต้องเข้าตัวเก่าไปเรื่อยเรื่อยล่ะ
ผลตามมาของมันคือว่า
ต่อไต
ทุกอย่างอะเพราะเพราะว่ามันแรงที่สุดที่เขาบอก
บ่ดีต่อไต แม่น
บอกตรงตรงว่ามันแรงที่สุด
เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเอ่อก็อาจสิบ่ดีต่อไตเนาะจั่งซี้เนาะ
แต่บ่อืม บัดนี้กินกับสิ อั่น ฉีดเข้าไปแล้วนี่ มันอาจสิบ่ดีเพราะว่าเลา เลา เลาดื้อยานะ
แม่น
อาจสิบ่ตอบสนองกับ กับยาตัวนี้นะ
เพราะว่าเลาหมอเพิ่นบอกอยู่ว่าคือเลาเป็นเชื้อดื้อยาเพิ่นก็เลยว่าจะเอาหายาฆ่าเชื้อน่ะที่แรงที่สุดคือมา
เออ ครับ อืม
มาฆ่าเชื้อต่อที่แบบว่าเลาเป็นเชื้อดื้อยาเนาะอืม
หมอเพิ่นก็ดีเนาะหมอเพิ่นก็ดีเพิ่นก็ เพิ่นก็ช่วยเต็มที่เดะพี่น้อง เราก็เต็มที่ที่เราเฮ็ดคือกัน หมอเพิ่นก็เต็มที่ของเรา เราก็เต็มที่กับหน้าที่ของเราหั้นนะ
แม่น
สิ่งที่เรา แบบว่าจั่งใดก็ คือเป็นหน้าที่ของเราโดยตรงแล้วก็ก็เป็นพยามันก็ช่วยมาเต็มที่ตลอดนะ
ก็บอกเพิ่นอยู่ค่ะก็คือว่าเฮ็ดเต็มที่ของของหมอเลยค่ะ
อืม มานี่เพิ่นสิส่งอิหยังก็เรื่องส่ง
สิส่งกลับไปยโส
เออเว้าให้เพิ่นฟังแหน่
สิให้สิให้ไปเอายาฆ่าเชื้ออยู่ยโสอีกก็คือว่าอยู่โรงบาลนี่มันมีจำกัดเนาะมันเป็นโรงบาลบ่ค่อยใหญ่ส่ำอันยโส
อ่า จำกัด มันก็มันก็เป็นโรงบาลอำเภอบ่แม่นโรงบาล
แม่น โรงบาลนั่นบ่แม่นโรงบาลจังหวัดเนาะ
ใหญ่ แม่น
คือแบบว่ามันก็มีจำกัดจั่งซี้นะก็คือว่าเอาง่ายว่าในตึกนี่ผู้ป่วยนั่นบ่ค่อยมีปัญหาแรงส่ำเลาน่ะนะพี่น้อง
อืม เอาไว้ว่าเลาแรงสุดเดี๋ยวนี้ที่ที่อยู่ที่อยู่เดี๋ยวนี้
คือแบบ แม่นก็คือแบบว่าเอาเอาอีกอย่างหนึ่งคือเปลืองยา
อ่าเออเปลือง
<laughs> เออเปลืองยาที่สุด
เป็นคนใช้ยาหลายมื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่าเลือดเพิ่นก็เจาะบ่ต่ำกว่าสามสี่เทื่อเดะแต่ละมื้อ
แม่น บัดนี้เทิงมาวัดไข้วัดความดันเลาอยู่เบิดมื้อพี่น้อง
อ่า เบิดคืนบ่ว่าแต่เบิดมื้อเบิดคืนพร้อมพี่น้องทุกชั่วโมงเลาสิมาวัดไข้
อืม
มื้อหนึ่งมีจักชั่วโมงซั้นยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทุกสองสามชั่วโมง
ยี่สิบสี่เทื่อมื้อหนึ่งอะ <laughs>
เมื่อกี้เราก็ป้อนข้าวแลงไปแล้วก็เอ่อเพิ่นก็มาเฮ็ดแผลให้นำเนาะเพิ่น
แม่น แม่น แผลมันก็โอ้หมอหมอมันว่าโอ้แผลใหญ่ตัวนี้
ก็เฮ็ดแผลสอง
บ่ใหญ่เด้พี่น้องฮอดกระดูกพู้น
เพิ่นขูดกระดูกออกนำเวิ้งทีหลังมันก็บ่ได้เวิ้งใหญ่ปานนั้นดอกเพิ่นก็ขูดออกเบิดเนาะนำอ้อมๆแอ้มๆน่ะ
เพิ่นขูด แม่น
มันก็เลยเบิ่งใหญ่ไปเรื่อยบัดนี้
บางคน บางคนอยากรู้ว่าเป็นหยังเราคือกลับมาบ้านเนาะโดยรวมผมกับบิวตี้นี่บ่ได้อยากกลับมาเอ้ยบ่ได้อยากกลับมาโรงบาลเนาะเอาใหม่เนาะ เป็นหยังพวกเราคือคือได้มาโรงบาลนะเราน่ะบ่ได้อยากมาดอกพี่น้องเราเราบอกเพิ่นแล้วว่า เรารักษา อยู่โรงบาลเขาสุดๆกับเราแล้วนะคันอยู่โรงบาลไปก็มีค่าส่ำเก่าก็เลยขอให้ไปอยู่บ้านตอนตอนช่วงนั้นเนาะที่เคสมีเลามารับนะ
เออ
ขอไปอยู่บ้านเพราะว่าเอาไปเป็นหยังอยู่บ้านเอาไปรักษาปัวเองอยู่บ้านนะเท่าที่เราปัวได้
คือตอนนั้นเรายังบ่ บ่ตอนนั้นเราก็ยังบ่ได้เป็นหลายเท่านี้ไง
แม่น บ่แล้วข้อยจะบอกว่าบัดนี้ คือว่า เราเห็น เราเห็นแผลน่ะเราเห็นแล้วมันบาดตาบาดใจเราหั้นนะ บางเทื่อเราสิปล่อยให้เลาเป็นจั่งซี้ในเมื่อเราเรารักษาตาม ตามที่หมอบอกอยู่แต่ว่ามันบ่ดีขึ้น
อืม
ก็เลยว่าเออ เห็นแล้วสิโตนนะว่ามันเป็นตาเจ็บตาแสบของเลาหั้นนะ
บัดของเราแบบมันเป็นแผลลึกเข้าไปเราก็บ่สามารถเฮ็ดได้เต็มที่มันก็ต้องมันแผลมัน
อือ อือแม่น มันต้องใกล้หมอบัดนี้
แผลมันเหมือนจะเน่านั่นแหม
ก็เลยตัดสินใจ ก็เลยมาเปลี่ยนสายยางสายนั้นสายนี้ ครับผมอาจสิเว้าเรื่องเก่าเก่าวกไปวนมาเด้อพี่น้องแต่ว่ามันก็คล้องจองกันนะ
เราก็ต้องเว้าไล่เลี่ยนั่นล่ะจะได้เข้าใจ
เออไล่เลี่ย อยู่ก้นเลา เขาก็ส่งไป ขูดอยู่ยโส
แม่น
สองมื้อสองคืน สองมื้อสองคืนเออเว้าลาวนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
<laughs> ก็ส่งกลับมาบ้านเรา ตอนนี้ก็บ่รู้ว่าน่าจะได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
แม่น
น่าจะได้อาทิตย์หนึ่งอยู่อยู่ห้อง อยู่ทางใต้อยู่อยู่ห้องอั่นรวมสามมื้อเนาะ
ห้องอะเอาห้อง ไอ ซี ยู เอาห้องไอ
เออ ไอซียูห้องแอร์สามมื้อแล้วขึ้นมาอยู่นี่
ซี ยู ห้องแอร์ ชั้นสอง
ประมาณห้ามื้อเนาะ
อืม
ห้าหกมื้อ
แล้วก็เราย้ายเพิ่งย้ายเข้ามานี่เมื่อวานย้ายเข้ามาห้องแยกเมื่อวานนะคะพี่น้องช่วงช่วงใดช่วง
แม่น อือ
ช่วงบ่ายใดวะ
ช่วง โอ้ยครับสิค่ำแล้ว
ประมาณ ก่อนเข้าแลงแล้ว
แม่นบ่วะ ช่วงบ่ายๆน่ะเนาะอืม
ช่วงบ่ายนี่แหละ
ช่วงบ่ายๆ
แต่บ่รู้ว่าบ่ายใด
อาการเลามันก็หมอก็บอกว่ามันแย่แย่ลงเนาะ
แม่น
เราก็เห็นว่าเลาแย่ลงเดะ
เพราะว่า
บางเทื่อเราเราก็รู้คือกันว่าอาการเลาเป็นจั่งใดเพราะเรา
เราก็ซ้อมอยู่เนาะ
เราอยู่ตลอดเราซอมตลอดว่าเลาเมื่อย
เลาหอบแล้วก็แล้วก็เลาอ่าหมอเพิ่นบอกว่าเลาหอบเป็นช่วงๆเลยนะคะ
อืม อืม
คือแบบว่าตอนนี้เลาก็เบิ่งหอบเลยพี่น้องก็คือว่าหนูตะแคงตัวเลาไว้ พลิกตัวเลานี่ เลาก็หอบเดะ
หนึ่งพิษบาดแผลเนาะ
อืมบาดแผลมันใหญ่
มันละใหญ่พร้อมมันถึงกระดูกพี่น้องต้องเข้าใจว่า เอาท่อแผลนี่เท่าฝ่ามือเนาะ นี่แหละฝ่ามือผมนี่บ่ได้น้อยเดะพี่น้องมันมันอยู่กลางก้น
อืม หม้องนี้เป็นกระดูก
เออ มันก็กระดูกเบิดแหละแต่ว่าแต่นั้นมันมันเนื้อมันสิเลิกกว่านะ
บ่หมายหมายถึงว่ามันเห็นเป็นกระดูกเป็นเวิ้งจั่งซี้เลยเวิ้งขาวขาวเป็นกระดูกเลย
อืม แม่น บ้านเนื้อน่ะมันให้เว้าตรงตรงนะ อันแผลนั่นมันบ่ได้รักษา เดือนหนึ่งสองเดือนสิเซาเดะพี่น้อง
อยู่ที่
บางเทื่อสามสี่ปีก็บ่เซาเดะ
อยู่ที่โตคน
เนื้อเนื้อหนังเรามันบ่ได้ผุดขึ้นมาเร็วปานนั้นเดะ
อยู่ที่คนพร้อม
เอาแผลน้อยน้อยเรานี่แผลอยู่สมมุติว่าอยู่มือเรานี่ เราฮอดกระดูกคือเราสมมุติเนาะ
อืม
มันต้องรักษาจั่งสิได้สามสี่เดือนก็จักสิเซาบ่เซาคันคันคนบ่สู้พร้อมนะ
อืมก็คือขนาดเรา
แม่น อันนี้ให้เว้าตรงตรงโลดขั้นต่ำนี่คันแม่น อิหยังอิหยังนี่ ปีหนึ่งก็บ่เซาแผลแล้วนะ
บ่เซา
ก็บ่บ่สามารถสิมาขึ้นเป็นคันเซาก็เป็นเซาแบบ บ่เต็มนะ
มันบ่เซาอยู่แล้วเพราะว่าของคนคนแบบว่าช่วยเจ้าของบ่ได้ก็คือนอนอยู่จั่งซี้เราพลิกให้มันก็บ่ได้เต็มที่
บ่เซาดอก อืม แม่น แม่นแผลเราบ่แม่นหม้องหม้องเดียวหลายแผลมัน หนึ่งสาเหตุหลักที่เลาอาการทรุดลงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยต่อมื้อต่อมื้อนี่ หลักหลักก็บาดแผล
แม่นพิษบาดแผล
สอง ติดเชื้อในนั้นในนี้
อืม
คนโอกาสติดเชื้อนี่หลายอย่างครับทั้งที่ปอดทั้งอั่นทางเดินอาหารทางกินอาหารเนาะเนาะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างที่เลาเป็นแผลที่เป็นซุมื้อนี้ ไหนเป็นทางกระแสเลือดทางนั้น ยาคิดซะว่าได้ใช้ยาตัวที่แรงที่สุดในประเทศไทย ในโรงบาลที่มีนะเพราะหมอว่าหมอเป็นคนเป็นคนเว้านะ
เออ
อือเพราะว่า ยาตัวใดตัวใดมันก็บ่ตอบสนองแล้วเดะ อันนี้คือคันแม่นเบิดยาตัวนี้ไปก็บ่มียาที่จะมา ช่วยได้ แล้วนะ
ก็ฟังแต่ว่าเชื่อเด้อยาโลดพี่น้อง
อืม บัดนี้เพิ่นก็ถามถามตี้ว่าจั่งใดก่อที่ว่าเรื่องเซ็นใบอิหยังนะ
หมอเพิ่นก็ถามว่าถ้าเกิด
อืมเอาตรงตรงให้พี่น้องเพิ่นได้ฟังแล้วก็จากใจเรา ว่าต้องการจั่งใดหรือ สิ่งที่มันต้องเป็นไปในสิ่งที่ต่อไปนะ
อืม หมอเพิ่นก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเลาอ่าเซาหายใจเนาะพี่น้อง
อืมเอาว่า
ก็คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นถามว่าสิปั๊มต่อบ่สิปั๊มหัวใจเลา
อ่าเรื่องนี้เราก็เคยเว้าแล้ว
แม่นเราเคยเว้า
ทุกทุกโรงบาลเขาก็เคยถามแล้วว่าโอกาสเลาสิช็อกนี่มีสูงนะ
แม่น เพราะว่าเลาหอบนี่ก็บ่แม่นว่าอันนี้เดะพี่น้องคันเลาหอบหลายหลายนี่มีสิทธิ์เสี่ยงเลาหยุดหายใจ
อืม
หยุดหัวใจหยุดเต้นก็คือเพิ่นเพิ่นก็ถามเนาะไปหม้องใดเพิ่นก็ถามก็คือว่าเราเซ็นไว้เบิดแล้วอยู่นี่เราก็เพิ่งเซ็นไปเมื่อวานนี้
อืม แม่น
นะคะ คือแบบว่าเพิ่นถามเนาะว่าถ้าเกิดว่าเลาเซาหายใจ
อืม
หรือหัวใจหยุดเต้นเพิ่นถามว่าเราอั่นเพิ่นสิให้ทางโรงบาลปั๊มบ่หนูก็เลยบอกว่าบ่ต้องปั๊มค่ะก็คือว่าตามที่เลาไหวนะคะก็คือว่าเลาเบิ่งเลานี่เลาเมื่อยลงเรื่อยเรื่อยเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าดีขึ้นเดะอยู่โรงบาลก็ได้ขนาดใส่ยาใส่หยังใส่นั่นใส่นี่คือว่าเลาเชื่อดื้อยาเรา
แม่น อยู่ไสก็บ่ดีขึ้น อืม
หมอเพิ่นให้ยาหยังไปก็คือเลาเลาบ่ตอบรับ
กินยาก็บ่มีประโยชน์นะเออ
เลาบ่ตอบรับเลาบ่ดีขึ้นบ่คือเราเดะคือจั่งเราปวดหัวจั่งซี้เรากินยาเราก็ยังเซาแม่นบ่ล่ะ
แม่น อืม อันนี้ยา
เออ
อิหยังกินเข้าไปก็ส่ำกินเหี่ยวขี้ถิ้มประมาณนั้นนะแม่นบ่ล่ะ
อืม
ก็ปกก็ส่ำกินน้ำกินท่าไปประมาณนั้นนะความหมาย
บัด บัดมื้อสองสามมื้อหั้นเพิ่นก็บ่ถ่ายเพิ่นเพิ่งเพิ่งถ่ายเมื่อวาน
สี่มื้อพู้นแหล้ว
อืม
ถ่ายมื้อวานมื้อนี้ก็บ่ถ่าย
มื้อนี้ก็บ่ถ่ายบ่รู้ว่าอีกจักมื้อเพิ่นสิถ่ายก็คือเราก็ป้อนข้าวปกติเนาะเราก็บ่ได้
อืม อืม อันนี้เราก็บังคับเลาบ่ได้ว่าเลาสิถ่ายยามใด
แม่นป้อนข้าวป้อนน้ำก็ปกติคือเก่าที่เราเคยเฮ็ดแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นหยังนะคะ
อืม หมอเพิ่นก็ดูแลดี
บัดทีนี้ แม่นเพิ่นก็มาหมอใหญ่นั่นเพิ่นเริ่มเข้ามาดู๋เดะช่วงนี้เพิ่นเริ่มเข้ามาหาพ่อดู๋
เพราะมันเป็นเคสเคสเคส อั่นพ่อน้องตี้นี่
เคสหนักในโรงบาลนะคะ
คันคันเว้าซื่อซะปกติเคสจั่งซี้มันต้องอยู่โรงบาลใหญ่
ใหญ่
โรงบาลยโส ด้านนี้ถ้าถ้าเว้าดีดีแล้วความหมายมันเรา เราเราเขาก็ถามญาติอยู่ดอกหมอนั่นคันคันคันบ่ถามญาติ
แม่นเพิ่นก็ถาม แล้วแต่ญาติคือกัน
แม่นเพิ่นก็ต้องมาถามเราอยู่แล้วว่าเราสิเอาจั่งใดนะในในในมุมลึกลึกของเรานั่นนะ เขาสิเฮ็ดโดยพละ เอ่อ อิหยังปล่อยปล่อยเขาสิปล่อยให้เราไปอยู่บ้านซื่อซื่อแบบตามใจหมอบ่ได้ก็แล้วแต่เราคือกัน
บ่ได้ พลการบ่ได้ แม่น
สมมุติเออเราอยากไปอยู่บ้าน ก็แล้วแต่ญาตินะ
อืม
คันเราบ่อยากไปเราเรายังบ่พร้อมเราก็อยู่นี้แม่นบ่ซั้น
แม่น
เพราะว่าหมอเพิ่นก็ตามหน้าที่เพิ่น
ตามความพร้อมเราคือกันคือว่า
แม่น
คือว่าเราญาตินี่เว้าว่าจั่งใดเราก็ต้องเฮ็ดจั่งซั้นเดะพี่น้อง
แม่น
คือจั่งเรื่องยานี่แหละว่าอยู่นี่ยาฆ่าเชื้อมันอาจสิบ่แรงส่ำโรงบาลใหญ่ก็โรงบาลใหญ่ก็สิแรงกว่านิดหนึ่งนี่ล่ะแต่บ่รู้ว่ามันสิอันนี้กับเลาบ่มีปฏิกิริยากับเลาบ่เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นก็ได้เอายาฆ่าเชื้อที่แรงที่สุด
อยู่มุกเพิ่นก็ส่งเพิ่นก็ ไปผ่าตัดแล้วก็อยู่ยโสเพิ่นก็ไปสองรอบแล้วนะ
อืม
คันให้เรากลับไปอีกเราสิมันก็บ่เลิกบ่แล้ว
เราก็เพิ่งกลับเราก็เพิ่งกลับไปกลับมาเมื่อกี้นี้เนาะ
แม่นก็ส่งไปบัดจักหน่อยก็ว่าสองสามมื้อเออเบิ่งแผล
ก็ เขาก็ส่งกลับมาคือเก่า
ไปเอายาก็กลับมาคือเก่าผมก็แบบบ่อยากเที่ยวไปเที่ยวมาในเมื่อ มันเป็นจั่งซี้อยู่แล้วเราเราที่อยากเราไปอยู่บ้านเอาไปไว้บ้านแล้วเราบ่ได้คิดสิมาดอกโรงบาลนะ
อืมก็คือว่ามันจำเป็นต้องได้มาเนาะ
แค่ มันจำเป็นว่าเห็นแผลเลามันอดใจบ่ไหวพี่น้อง มัน มันใหญ่เกินพอคนเราสิรับไหวนะนอกจากหมอนะ
แม่น
มันรับบ่ไหวก็เลยว่าโอ้ไปโรงบาลดีกว่าตัดสินใจ มาแต่มื้อนั้นก็บ่ทันได้กลับเลยนะครับเออ บ่ทันได้กลับเลย
ก็เราเป็นแค่แบบว่าเออธรรมดาแบบว่าเราบ่ได้เป็นพยาบาลบ่เป็นหมอเราก็บ่สามารถเฮ็ดแผลใหญ่ได้แม่นบ่ล่ะ
แม่นอีกอย่างหนึ่ง อุปกรณ์
มันบ่ครบ
หรือเราได้เข้าน้ำเกลือมันอาจสิดีขึ้น
อืม
มียา พวกจั่งซั้นจั่งซี้นะ
มันอาจสิเฮ็ดเฮ็ดให้เลานั้นมีเนื้อมีหนังขึ้น
เพราะว่าเราไปอยู่บ้านนั่น ไปอยู่บ้านเนี่ยบ่ได้เฮ็ดหยังเดะพี่น้องก็คือปล่อยนอน
ปล่อยนอนใช้ชีวิต
ปล่อยนอนปกติก็กินข้าวปกติเราน่ะส่ำคนปกติน่ะบ่ได้ใช้ยาบ่ได้หยัง
บ่มียาเข้า
เออก็แค่กินยาตามอาหารซื่อซื่อ
คือมีแต่ยาหลังอาหารจั่งซี้เนาะ
อืม
กับยาก่อนนอนยากันชักกระตุกเลาแค่นั้นเดะพี่น้อง
แม่น อืม
บ่ มันบ่มีหยังก็คือว่ามีวิตามินบำรุงเลาแล้วก็
อืมแม่น อืม
เอ่อ แล้วก็ยาฆ่าเชื้อยาละลายเสมหะ
อืม โอกาสเป็น
อืม
หลายอย่างเอ้าจั่งซี้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้มื้อหน้าหรืออาการเลาเป็นจั่งใดผมสิมาอัปเดตกับน้องบิวตี้อีกเช่นเคยนะอาจสิห่างห่างแหน่จักหน่อยสามสี่มื้อมันก็บ่เป็นหยังว่าแต่เราได้ได้อัปเดตอาการให้พี่น้องได้ฟังเนาะ
เรา เออ
อือบ่อยากแบบบางคนสิว่าห่างหายไปมัน มันอาจสิมีเรื่องบางอย่างที่เราแม่นเหตุผลของเรานะ
มันมีเหตุผล เหตุผลนะคะ
เอ่อก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยให้กำลังใจเนาะ
ให้กำลังใจคอยติดตาม
อือ
ผู้เพิ่นติดตามเพิ่นก็ถามข่าวอยู่เบิดมื้อพี่น้อง
แม่น
อยู่ซุมื้อ
ก็เหมือนเดิมครับ <laughs> คือเก่า
ก็บ่แม่นว่าพวกหนูบ่ บ่เฮ็ดคลิปลงเด้อพี่น้อง คือว่ามันบ่มีเวลา จักหน่อยนี่เพิ่นเข้ายาไว้นี่
ครับ
ยาเบิดแล้วนี่ เพิ่นก็สิเข้ามาอีกจักหน่อยนี่
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเราอยู่โรงบาลเราบ่สามารถที่เราบ่ได้อยู่ส่วนตัวคือจั่งซี้
แม่น เราเพิ่งมีส่วนตัว
เราถ่าย แม่น
มีเวลาส่วนตัว
เพราะว่าคันเราสิไปถ่ายมันก็หลายเตียงเป็นยี่สิบสี่สิบห้าสิบเตียงคนก็แตกเข้าออกมันถ่ายบ่ได้พี่น้อง
อืม แล้ว เสียงมันดังแล้วก็บ่จักอิหยังแหน่นะพี่น้อง
เพราะเรานอนอยู่โรงบาลนะบ่ได้ไปไสนะ
ก็คือว่ามันบ่สะดวกสิถ่ายเนาะก็คือว่าเราได้แยกห้องมาเราก็มีโอกาสสิได้ถ่าย
แม่น แม่น คัน คันบ่ได้แยกมานี่คือบ่ได้ถ่ายเดะพี่น้องจักสิไปถ่ายไสคันว่ากลับไปบ้านก็มันมันแบบว่ามันบ่ได้แบบว่าปานนั้นน่ะนะ
อืม
เอาจั่งซี้เนาะพี่น้อง
ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะคะพี่น้อง
เออ
ก็คือว่ายาเลาเบิดแล้ว
ครับ
จักหน่อยพยาบาลเพิ่นก็ย่างเข้ามาอีก
แม่นครับ
เราก็ต้องฟ้าวเว้าฟ้าวแล้วนะคะพี่น้องก็คลิป
ให้บ่พอสิบนาทีนี่เบิดแล้ว
<laughs> เพราะว่ามันเร็วเดะ ก็คือว่าตามนี้ล่ะพี่น้อง
อืม
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ
ครับ
ที่คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง บิวตี้ ชาแนล ด้วยเด้อค่ะพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ